เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมกันนะครับ คันนี้สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ เป็น Altis 1.8 ครับตัว E ABS Airbag มีให้ครบๆครับ รถปี 02 กับราคาแค่ 59,000 บาทเท่านั้นเอง หน้าเดิมหลังเดิมครับ เม็ดอาร์ครอยพับรอยอาร์คจากโรงงานยังอยู่ครบๆครับ เครื่องสดๆเลยนะครับ ไม่เคยแก๊สครับ เครื่องดีเกียร์ดีภายในสะอาดครับ แอร์เย็น ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ คันนี้เป็นรถบ้านครับ ไม่ใช่แท็กซี่นะครับ คันนี้ ดูโหมดเลขทะเบียนได้นะครับ ถ้าเป็นรถแท็กซี่ป่านนี้ก็ต้องจดใหม่นะครับ โหมดเลขทะเบียนจะมีตัวเลขนำหน้าครับ แล้วก็ดู body ดูรูปทรงนะครับ เป็นรถบ้านเดิมๆครับ เดิมยันแม็กเลยนะครับ นี่ครับ 59,000 บาทเองถูกมากครับ เลขไมล์300,000 ตัวนี้อึดทนแน่นอนครับ ไม่ต้องห่วงซ่อมง่ายอะไหล่ถูกนะครับ ถ้าไม่เช่นนั้นเขาไม่สามารถทำแท็กซี่ได้ครับ แต่คันนี้เป็นรถบ้านครับ ยิ่งอึดถึกทนขี่ดีไปครับ เบาะหนังมีขาดบ้างนะครับ ตามรูปนี้เลยขาดตะเข็บ กระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าได้ครับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดยังมีในตัวท็อปนะครับ ABS Airbag มีครบๆรีวิวดูกันรอบๆก่อนครับ 59,000 บาทครับคุ้มๆ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ มีมาให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อกันประจำทุกวันและไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย ถ้าสนใจสามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลย หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ ทางเราก็เป็นเพียงสื่อกลางครับ ไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ สนใจก็ติดต่อโดยตรงได้เลยครับ ตะเข็บซอกหลืบเดิมๆครับ รอยพับรอยอาร์คโรงงานยังอยู่ครบๆนี่ครับเม็ดอาร์คเม็ด รอยพับโรงงานอยู่ครบนะครับ ไม่มีรอยชนนั่นเองนะครับ บอดี้เดิม สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ